สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี คอหวยทุกท่าน เป็นอย่างไรกันบ้าง ฝนตกกันไหมเอ่ย ทักทายกันเป็นคลิปแรกนะครับ ตื่นเต้นไม่เบาเลย สูตรล่างจบไปแล้วนะครับ สูตรล่าง ท่านชอบตัวไหนก็ลองดูฮะชนชอบใช้จัดไปรุ่นเฮ ล่างนี่ห้าชนสี่สูตร เด่นห้าจะมาหรือไม่ ถ้าห้ามาก็ได้ตามนั้นแหละครับ มีหนึ่งห้ามีหกห้าเจ็ดห้าและเก้าห้า เก้าห้านี่ก็จ่ายครึ่ง บางเจ้าก็อั้นทุกงวดล่างก็จบไปแล้ว ลองดูนะครับ ยองย้อนหลังดู มีชอบหรือไม่ ส่วนเลขบนยังไม่จบนะครับ เลขบนชนมาทุกงวด งวดที่แล้วชน ศูนย์หนึ่งเจ็ด มาหนึ่ง ออก ศูนย์หนึ่งสอง ให้ไป หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด อะไรประมาณนี้ออกมาคู่แรก หนึ่งสอง ตรงตรงลองไปย้อนดูได้นะครับ แต่ว่าเลขหนึ่งหลายท่านจะไม่ชอบกัน จะไปชอบเลขเจ็ด เทพชัยก็ชอบเลขเจ็ด ออกมาก็ป้าว ศูนย์หนึ่งสอง งวดต่อไปเรามาวางแผนวิเคราะห์กันใหม่ คัดชุดเด่นรองกันเด่นเน้น รองก็เบา กันก็เบาลงไปอีก งวดนี้ชน เก้า กับ สาม จะมาตัว หรือว่าจะมาทั้งสองตัวก็ไม่แน่อาจเป็นไปได้ เก้า หรือ สาม จะมา เก้า ชนโบราณ โบราณ ศูนย์ กับ เก้า จะมาตัว เก้า ติดล่างติดบนจะมาหรือไม่ สาม สาม ได้คู่แล้วนะครับ เหลือแต่เก้า ว้าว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 กลับ ถ้าสามมา จะมี สี่ชุด สามหก สามเจ็ด สามแปดหรือว่าสามเก้า ส่วนเลขเก้าก็ เอาไว้ค่อยหาคู่จับคู่กัน มีใครชอบสามหรือชอบเก้าหรือไม่ ปกติ วัดใจเน้นชนบนมาทุกงวด จะชนสามตัวสี่ตัวแต่งวดนี้ชนสองตัว วัดใจกันไปเลยครับวัดใจกันไปเลย หวยไม่ได้ออกงวดเดียวนะครับ ถ้างวดนี้ไม่เข้างวดหน้าก็ว่ากันใหม่ งวดที่แล้วเข้าไปแล้วหนึ่งสองเต็มๆ หรือว่าสามจะมาบน ตอนนี้ได้ไปแล้วครับย้ำอีกทีครับ สามมาบน ย้ำอีกที สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามเจ็ดนี่ก็เลขดังเกือบทุกงวดครับช่วงหลังนี้แต่ว่าไม่เคยมาเลย สามเจ็ดเจ็ดสาม งวดนี้ก็ยังติดมาด้วย ยังไงก็ถ้าไม่ชอบก็ติดกันไว้ฮะ ติดกันไว้กันเงิบ วันนี้ก็ทักทายกันแค่นี้พอก่อนนะครับโอกาสหน้าเราค่อยมาพูดคุยกันใหม่ ยังตื่นเต้นไม่หายครับเนี่ย ยังตื่นเต้นอยู่ครับคลิปแรก กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะครับ มีข้อมูลดีๆก็จะ รีบลงให้ทันที หาเวลาหาโอกาสมาทักทายกัน วันนี้เป็นวันแรก ที่ได้เห็นหน้าเห็นตากัน ไงก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดให้กำลังใจกันมาตลอด ตั้งแต่วันแรกนี่ก็เดือนกว่าแล้วครับ ยอดผู้ติดตามก็สองร้อยกว่าคน ฝากไว้ด้วยนะครับเทพชัยนักคำนวณ ขอบพระคุณครับผม